โอ้สะเร่สะเร่พี่น้องเนาะ
จังไรจังไร
สะพานลอยมีคิงพี่น้อง
<laughs> พี่คิง
สะพานลอยมีคิงแม่น
ว่าใส่คิงมันนี่ใส่คิง
อยู่ที่ประเทศไทยเนาะ นี่พ่อนุนี่
เอาเร็วคือว่านั่นบาดนี้
โอ้ สะพานลอยมีคิงพี่น้องเวลาน้ำขึ้นก็ขึ้นน้ำเวลาน้ำลงก็ลงน้ำเนาะ
ปลา เอา เร็ว
ซึ่งว่าเคยมาเห็นครั้งแรกพี่น้องอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ
จะมาตื่นตาตื่นใจยังเลยนี่
แม่นตื่นตาตื่นใจผู้
ไม่เคยเห็นสบ
แม่นผู้ แม่นยังฮะ
เอา ห่วย
เพื่อบ่
มีแต่เรือโบ๊ทเรือเบสแถวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย้เมืองไทย
โอ พี่น้องเนาะ มาพี่พนุเดี๋ยวพามาเบิ่งนี่เนาะ
อุ้ย
มี
อยู่ไสละบาดนี่พาไปเมืองไสละบาดนี่
โซลาร์เซลล์สะพานลอย
ห่วยบ่ย่านบ่เบิกบ่ย่านโยดบ่นี่
บ่อยากบ่ว่าไทยเฮ็ดมาดีเนาะ
เอาเดี๋ยว ห่วยก็เคยยางสะพานบ้านเจ้านี่ความ ตกเท่เลย
ป้าที่พี่น้องเลย มีโซลาร์เซลล์นำผมพนุ
อุ้ยเป็นจังได
เห็นบ่
อุ้ยโซลาร์เซลล์
เวลาก็คือใส่ไฟพี่น้อง
ห่วย
ก็คือ
ห่วยตึกบ่ตัวย่านตึกโยดบ่นี่
แบบว่า
บ่ย่านตึกโยดบ่
ตึกนี่บ่
แม่น เอา
เพิ่นเฮ็ดได้จะได้บ่บ่รู้ว่า
บ่ย่านมันโยดบ่หั่น
บ่เอิกนี่คือว่าโอ้เป็นตาย้านมันโยดเนาะเพราะว่าเพิ่นสร้างใกล้น้ำจังซี่นะ
ห่วยเฮาสิกล้าไปบ่ได้บาดนี่สิโยดอยู่บ่นี่ บ่เอิกสิโยดอยู่บ่ ผมรู้สึกเจ้ามันสิโยดอยู่บ่หั่นตึกหั่นน่ะ ฮะ
โยดบ่รู้
ห่วยมันโยดมันสิกล้าสร้างบ่เอิกบ่เอิก
บ่โยดเพราะว่าเบิ่งเดี๋ยวมาขอถามมาหน่อยเนาะ
ครับ
บ่โยดบ่ผู้ไอ้น้อยอูแบบนี้
ครับ
ฮะ
บ่โยดบ่ว่าใกล้น้ำแนวนี้วะ
ถ้ามันโยนก็โยนแล้วเขาสั่งมาหลายปีละ
แม่น
30-40 ปีละ
โอ้30-40 ปีนี่บ่
แม่น
อุ้ย
เพิ่นสร้างมาเพื่อหยังน่ะดิ
เอาเครื่องรองรับนักท่องเที่ยว
บ่
นักท่องเที่ยวสหรัฐยุโรปฝรั่งเศส
ครับ
คนลาวคือเฮานี่ไล่อยู่บ่
บ่มีเงิน
คือบอกเอิกนี่เขาบ่มีเงินนะครับว่าเอ้า
จะมีเงินบ่ล่ะบ่มี
ตัวอย่างว่า
ถ้าบ่มีเงินก็บ่ได้
บ่ไล่เนาะ
บ่ได้
ถ้า
แต่สำหรับคนอื่นบ่ฮู้เด้เนาะ
ลาวเขมรพม่านี่บ่มีเงิน คอนโดเดี๋ยวมันมาห้องละ100เด้นี่
โอ้ย
ห้องละ3-4 พัน
ชมวิวอย่างเดียว
คืนหนึ่งเด้
คือหนึ่งนะบ่
เฉพาะคืนเดียว อ๋อจะมีเงินบ่ล่ะ
อ๋อที่โทษพี่น้องเนาะ
จะมีเงินก็ไปนอนได้ครับคอยคือคอยแนว
แม่น
อันนี้ประเทศมาสำหรับคนรวยด้วยเนาะคนประเทศที่รวยแม่นบ่
อ๋อ เอาสำหรับคนจนนี่แหละคนจนก็ได้คนรวยก็ได้ขอให้มีเงินจะมีเงินบ่ล่ะ
บ่ถึงด้วยก็ยะเขาจะมีเงินเขาจะมีเงิน มีมาแล้วเซาห้องหนึ่ง 3-4 พันบาท
จะมีเงินบ่
บ่มีบ่
บ่มีเงินเจ้าจนหรือรวย
ถึงเลยเนาะ จนบ่จนเนาะ
เจ้าคนจนจะนอนบ่ได้ซ้ำ
เออนอนบ่ได้
คนจนเนาะอะไรนี่
แม่นว่านอนบ่ได้เนาะ
พี่น้องเนาะ
เออ
สะพานลอยบ้านเพิ่นเนาะ
ว้าที่โทษ
นะครับพี่น้องจะคิดยังไงกับสะพานลอยอยู่เนี่ยนะมันลอยมันสร้างอยู่ใต้น้ำนี่สร้างอยู่พื้นน้ำนะสร้างอยู่หน้าน้ำนี่เป็นคิดจังไดเดี๋ยวนี้ ความคิดเจ้ามาเอิก
ฮะ
คิดจังได
สำหรับหนุ่มลาวคนนี้คิดบ่ออกเลยพี่น้องเนาะว่าบาไทยเพิ่นเฮ็ดได้จังไดเนาะ
คิดบ่ออกบ่ โอ
โอ้เป็น้สิยากยังเนี่ยเอาคิงรถไว้ใต้นี่หรือว่าเอา
ครับ
กระพุ้ยกระทังไว้ใต้นี่มันก็ลอยขึ้นสิยากยัง
คิดง่ายๆคือเจ้า เคยขับเรือบ่
เออ
เรือเฮ็ดจังไดเรือ
เออ
ปกติเรื
เคยครับเพื่อ
อบักเฮ็ดจังไดเขามีหยังอยู่พื้น
เออ
ก็เดียวกันแหละแต่ว่างบประมาณได้บัดนี้เงินได้บัดนี้
เออ
เงินแหละสิ่งสำคัญ
เงินนะเขารวยเออ
สำคัญนี่คือเงินเนาะ โอ้ประเทศไทย
สิ่งสำคัญก็คือเงินเนาะ
เออ
คิดว่าสร้างขนาดสร้างเรือบ้านเฮาน่ะยังใส่งบประมาณหลายเด้
เออ
เอ้ามองที่ว่าสิสามารถเฮ็ดให้น้ำเรือฟูได้ นี่ก็แบบเดียวก็เพิ่นเนี่ยเด้
โอ้สุดยอด
เพิ่นสิให้สะพานลอยผู้ไหลเพิ่นเอาหยังใส่นี่เฮาเบิ่งนี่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 มาเบิ่งนี่
เพิ่นคือรวยแต่ว่าคนไทยนี่วะ
นี่เห็นบ่ เบิ่งพื้นเห็นอยู่บ่อยู่พื้นนั่นน่ะพุ่นอยู่พื้นน่ะมีหยังแน่หั่นน่ะ ฮะ
ว้าบ่รวยเฮ็ดบ่ได้อีหลีเลยเนาะ
นี่ทุกคนเนาะ
ไม่รวยจริงทำไม่ได้ทุกคนเนาะประเทศไทย
พี่เบิ่งมาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่
ไป
พี่ จะเบิ่งหั่น
ป้ายอ่านไว้ฮะเกาะศรีราชาบ่เกาะลอย
นี่เกาะลอยเด้ครับลอยศรีราชาอยู่ไสจังหวัดไหนบอก FC เนี่ย บอกเพิ่นแน่อยู่ไสอยู่จังหวัดไหนนี่
อยู่จังหวัดชลบุรีชลบุรีเนาะพี่น้อง
ชลบุรี แม่นชลบุรีเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเที่ยวทะเลครับบัดนี้สิพาไปหาลองหาส้มเนาะ
ผู้เหือก็เป็นทนายร่ำบ่ได้ผู้บ่หนูเนาะอยู่กลางทะเลบ่นี่
โอ้ยหลาย
กลางยังว่าเหินมหาสมุทรบ่
โอ้ยกลางๆเนาะฝั่งนั้นก็ทะเลเบิ่งจะเบิ่งฝั่งนั้นพุ่น
ว่านั่นก็ทะเลบ่
แม่นฝั่งนั้นก็ทะเลเด้ฮะฝั่งนี้ก็ทะเลเด้ ก็สมาเกือบกลางแล้วทุกคนเลย
อ๋อ มีหลายครัวดีเนาะตัวนั้นครัวยังวะครัวจมบ่
อันนั้นขัวธรรมดาครับพี่น้องขัวธรรมดา
ครัวธรรมดาเนาะ โอ้ประเทศไทยมันมี
ขัวอันนั้นเวลาน้ำท่วมมันจะบ่ใส่เด้
สะพานลอยที่นี่พี่น้องสะพานลอยน้ำครับผม
ครับ มาเอิก นี่ครับ
นี่จะมาถามความรู้สึกของพี่ชายเนาะ ที่มาทะเลครั้งแรก
รู้สึกยังไง
รู้สึกจะได้เนี่ยมาเห็นทะเลเนี่ย
รู้สึกยังไง
อ๋อตอนนี้บ่
แม่น
ชิว
โอ้ยก็บ่เคยเห็นบ่เคยมีแหล้วบ้านเฮาเนาะก็สิตื่นตาตื่นใจจักหน่อยแหละ
โอ้บ้านเนาะ ปกตินี่เคยเห็นแต่น้ำหยังบ้านเนาะ
แต่น้ำคลองน้ำบึงอะนะบ่เอิกเอ้ยส่วนหลาย
โอ้ แต่ว่านี่ใหญ่ดีเนาะแม่นเนาะ
อุ้ยมหาสมุทร
สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง มีตึกอยู่เด้พี่น้องข้างเนาะมีตึกใหญ่
โหแต่ริมขึ้นมาโหริมลง
โอ้บ่น้อยเด้บ่น้อยเด้รู้สึกจะได้เนี่ย
โหแต่ริมลงโหริมขึ้น
รู้สึกยังไง รู้สึกซื่อ
<laughs> เอาแบบตื่นเต้นหน่อยเนี่ยติล่ะ
ตื่นเต้น มาฮอดแล้ว
โอ้ว่าแล้วเนาะ
อุ้ย ดีใจหลายๆป๊าด เฮ็ดได้จังไดนี่ ฮะ มาปลูกเพื่อนมาสร้างวัดอยู่ในเกาะ
โอ้บ่หนูเห็นว่าผมเป็นหยังอ่ะ เขียวๆอ่ะเรือหยังอ่ะหูอยู่บ่
เขียวๆเห็นบ่
นั่นนะเขียวๆอ่ะแนมไปอ่ะ
เรือโบ๊ทบ่เรียน เฮ้ยเกี่ยว
นี่นะนี่แนมไปลำแรกนี่
มหาอุดนะ
มาอุดบ่
จักว่ามหาอุดคือหยัง ฮะ
มันโจรสลัดบ่
ยิงบ่เข้า
จนจะดัดไม่มีครับบ่
บ่มหาอุดกับมหาอุดนะเบิ่ง
อ๋อพี่น้อง
มาเอิกเงินทะเลบ่เอิก
เงิดบ่เงิดได้เนาะ
บ่ได้เงินเด้บ่ได้เงินทะเลเพราะว่าเคยเห็นแน่ว่าหั่น
บ่ได้เงิดจะไดบ่ได้เงิดจะไดเบิ่งให้ติผู้
พูดเงินจะสร้างตึกขึ้นทางริมทะเลพุ่นน่ะ
ใช่ โอ้ฟังนี่
นี่ดิ
เออว่ะเพิ่นสร้างได้จะไดบ่บ่หนูวะ
สร้างตึก อันนั้นมันประโยชน์บ่ยังบ่
มันบ่ลงมาเพราะว่าเวลาน้ำขึ้นมา
ทะเลคือว่ากับ คำว่าเงินบ่ก็เป็นเรื่องปกติเด้เพราะเมืองไทยมีทะเลอยู่แล้วเนาะ เราอาจจะบ่เคยเห็นแต่ว่าแปลกตาอยู่แต่ว่าโห
นี่นะสร้างได้จะได้พี่น้องเนาะ
เป็นแต่เพิ่นสร้างตึกเพิ่น
สร้างตึกไว้แคมน้ำนี่นะ
ริมทะเลเลย
คือว่าแนวนี้มันโยดเด้อนะถ้าไปใส่หิมเซนี่เนาะ
ว่า แต่ว่าเบิ่งดิ โครงด่างเห็นบ่นี่แถมผังพุ่น
โอ้
ก็บ่เพิ่นสิสร้างหยังนี่เพิ่น เฮ็ดอย่างดีเด้
กันเจือนกันยัง
แม่นนี่บอกกันเจือนนี่บ่ได้เจือนง่ายๆเด้บ่นี่ โครงสร้าง
ก็คือวันนี้เนาะ ได้มาเห็นได้มาสัมผัสเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเด้อพี่ชายคนไทยเนาะที่เพิ่นพามาเบิ่งเนาะพี่น้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กันเองกันเอง
กันเองกันเอง
ອັນນີ້ກໍຖືວ່າໜ້າໃສໄດ້ສິວເນາະ ອອລາຈັບເນາະ ທາງບ່າວນ້ອຍເຮົາ.
ໂອ້
ໄດ້ໃຊ້ຄຣີມຫຍັງນີ້?
ຮະ?
ຄຣີມຫຍັງຈະໃຊ້ນີ້?
ບໍ່ນະ ມາເห็ນທະເລນີ້ກໍໜ້າໃສແລ້ວນະ.
ໄປທະເລນີ້ກໍໜ້າໃສແລ້ວເນາະ. ຕື່ນເຕັ້ນ
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດນະ. ໂອ້ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ.
ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. ຜູ້ແມ່ນຫຍັງ ຜູ້ບ່າວນ້ອຍແນມໄປ ຜູ້ເປັນຄືເຮືອນນະ ເປັນ
ໃສ?
ໂຄງສ້າງຫຍັງຫະ?
ອັນນັ້ນທ່າເຮືອ.
ທ່າເຮືອບໍ່?
ແມ່ນ ທ່າເຮືອສົ່ງສິນຄ້າ.
ໂອ້
ເຂົາຮຽກວ່າທ່າເຮືອແຫຼມສະບັງ ແຫຼມສະບັງ.
ແຫຼມສະບັງເຫາະ?
ແມ່ນ ນີ້ແຫຼະທ່າເຮືອທີ່
ຂົນສິນຄ້າ
ສົ່ງໄປຢູໂຣບ.
ໂອ້
ໄປຢູໂຣບ ສະຫະລັດ ແຕ່ບໍ່ສົ່ງໄປຂະເໝນນະ.
ຄືວ່າບໍ່ສົ່ງໄປຂະເໝນ?
ໂອ້ ມັນແບນເນາະ ສົ່ງໄປໃຫ້ມັນເຮັດຫຍັງ ໃຫ້ມັນຕາຍໂລດນະ.
<laughs> ແບນ ຂະເໝນແບນໄດ້ບໍ່ນີ້?
ແບນສິນຄ້າໄທ ໃຫ້ສົ່ງໄປໃຫ້ມັນຫຍັງ?
ໂອ້ ໃຫ້ມັນຕາຍເລີຍເນາະ. <laughs> ວ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍລຳອີ່ຫຼີເນາະ ຊິແບນຈະຫຼາຍພຸ້ນເນາະ ທັງໆທີ່ວ່າໄທນີ້ມີເຮືອຫຼາຍລຳພີ່ນ້ອງ ຂົນສິนค้าເນາະ ໄປຫຼາຍໆປະເທດພີ່ນ້ອງ. ບ່າວນ້ອຍເພິ່ນວ່າເນາະ ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍສຽງບ່າວນ້ອຍແດ່.
โจรสลัดอยู่ที่ไหน?
ປາດໂທ້ ລິມທະເລຍັງປູກະເບື້ອງ.
ໃສໆ
ໂອ້ໂຫ
ປາ ຄືສຸດຍອດແທ້ພີ່ນ້ອງ ລິມທະເລປູກະເບື້ອງເນາະ. ເວລານ້ຳຂຶ້ນນ້ຳຫຍັງມັນກະຟູຂຶ້ນບໍ່ວະໜູ?
ໃສກະຟູ?
ຫັ້ນນະ ເວລານ້ຳຂຶ້ນນ້ຳຫຍັງມັນບໍ່ຖົມບໍ່ວະ?
ໃສຖ້ວມ?
ຫັ້ນນະ ນ້ຳ ເວລານ້ຳ ປາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມາທາງພີ້ ໂອ້ ກັບເຂົ້າໄປເລີຍ.
ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ຄ້າຍໆແບບຄືເປັນຢາເປັນຫຍັງນີ້ເນາະ. ວ້າຍ ເກາະສີລາຊາ ໄປໆໆ ດຽວຍ່າງຂຶ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ. ມີໝ່ອງລາວໂສ້ໃຫ້ຄົນອອກມາອີກພີ່ນ້ອງ. ເມືອງນີ້ເນາະ ເໝາະຈຸດໃຫ້ຄົນມາຊົມວິວແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເມືອງນີ້
ຊົມວິວ.
ໂອ້ ຕຶກພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ້າງໄດ້ຈະໄດ້ເນາະ.
ກິ້ງອີກໄດ້ນີ້.
ໂອ້
ບໍ່ເອິກ ລອງທົດສອບຕົກນ້ຳເບິ່ງ.
ຕົກນ້ຳບໍ່ນີ້?
ນີ້ຊິເອົານີ້ຢ່ອນໄປໃຫ້.
ໂອ້ ມີອັນນີ້ອີກບໍ່ນີ້?
ເອີ ຊິເອົາຢ່ອນໄປໃຫ້.
ໂອ້ໂຫ
ທົດລອງຕົກນ້ຳເບິ່ງ.
ດຽວໆ ໄປທົດລອງໝ່ອງໃໝ່ກ່ອນ.
ຊິເອົາຫ່ວງຢາງຕົກ.
ພີ່ນ້ອງນີ້ ຖ້າມີຄົນຕົກນ້ຳນີ້ເນາະ ກໍມີຫ່ວງຢາງແບບວ່າຊ່ອຍຄົນເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຄົນຈົມນ້ຳໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດສະພານເພິ່ນເນາະ. ໄປ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິເດີນກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດເກາະລອຍສີລາຊາ. ອັນນັ້ນເປັນວັດເຫລອພີ່? ເຈົ້າແມ່ກວນອິມເນາະ.
ວັດຄັບ.
ເບິ່ງ ລອງຕົກນ້ຳເບິ່ງ ຊິຢ່ອນລົງໃຫ້ນີ້.
ໂອ້ ຢາກໂດດຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເອົາເສື້ອຜ້າມາພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂອ້ຍ ຈະໂດດໄດ້ບໍ່? ບໍ່ກ້າແລ້ວ.
ນ້ຳມັນເກີນໄປ ແດງເກີນໄປ ນ້ຳເຄັມ.
ແຮງບໍ່? ນ້ຳທາງລຸ່ມ
ຄ້າຍໆແບບລຳໆແດງໆ
ນ້ຳ
ແບບນ້ຳປາ.
ນ້ຳນິ່ງ ທາງລຸ່ມໄຫຼສັດແຮງ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເຄນຍົກສິນຄ້າອີກຝັ່ງ. ພັດທະນາດີປະເທດໄທ ຄົບທຸກ วงจรเลยพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็น สะพานลอยน้ำสะพาน ปูนเนาะโอ้อยู่กลางทะเลผมก็มีสะพานพี่น้อง ป๊า โอ้ขยับไหลพี่น้อง เดี๋ยวนี้แบบขยับไหลเลยนะ โอ้เรือมอีดีเงางามอีดีโอ้เป็นเดชเป็น สุดยอดสุดยอด โอ้นี่ตัวนี้คือสิแม่นขยับไหลพี่น้องเนาะเวลาน้ำขึ้นมันก็สิ
เออขยับขึ้น
ขยับขึ้นขยับลงแบบเป็นลาวโซ สุดยอดพี่น้องอ๋อนี่ก็เป็นวิวภาพบรรยากาศเนาะ ตอนเที่ยง
นี่ครับ ทางเลยยังได้เงินอีหลี มาสร้างบ้านสร้างเกาะ สร้างบ้าน
ศรีราชา โอ้สุดยอดดีๆพี่น้องเนาะ ประเทศไทย
ศรีราชานะครับท่าเรือ หรือว่า
มีล้อ แต่ละเสานี่ต้องมีล้อเบิดเนาะ
นี่เบิ้งเบิก เวลาน้ำขึ้นนี่มันก็มีน้ำ นี่ น้ำขึ้นมาต้องย่านเลยนี่เสานี่ขึ้นมาหอดพี่
ล้อบ่ได้กันนะกันนะ
ออกหอดปุ่นสูงเลย
โอ้พี่น้อง
หัวจมบ้านเขาเอิญหัวจม
น้ำสิดิบหลังคาก็แม่นบ่จมพี่น้องเอ้ยพู้
แม่น หัวจมบ้านเขาเอิญนะแต่เมืองไทยเพิ่นเอิญว่า
ขึ้นไปเลย
สะพานลอยน้ำนะแต่จะเป็น
สะพานเกาะศรีราชา
สะพาน รับน้ำได้
รับน้ำไหลเนาะ
เอาน้ำขึ้นก็ขึ้นน้ำ น้ำลงก็ลงน้ำ คักบ่
คักๆเพิ่นออกแบบคักอีหลีพี่น้อง
ทุกคน
นักวิศวกรไทยเพิ่นนี่เก่งอีหลี
นี่คือ คนฉลาดเนาะพี่น้อง
ฉลาด
นี่คือ
เก่ง
การไกลของการคิดว่า สร้างครัวจะได้ให้มันหับกับ สภาพของแวดล้อม
สภาพแวดล้อมได้เนาะ
เวลาน้ำขึ้นก็ขึ้นน้ำน้ำเวลาน้ำลงก็ลงน้ำน้ำนะครับทุกคน
แล้วก็
ครัวบ้านเจ้าปกติจะได้ครัวบ้านเจ้าปกตินี่
ไม้ไผ่เนาะ
ไม้ไผ่
แม่น
เวลาน้ำลงมากกับน้ำมากกับไปเวิร์ดเนาะ
เวลาน้ำบกก็จังซี่นะโอนเอ็น
เก็บเศษเลย
<laughs> เวลาน้ำบก
เก็บเศษเก็บเศษ
แม่นเก็บเศษเด้อพี่น้อง
เก็บเศษ
ไปล้างไฟเด้อ
เก็บเศษไม้ไฟไปล้างไฟนะครับทุกคนแต่เมืองไทยนี่เป็นโอ้โหนะครับ นี่พี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดดีเนาะ
เล็กเจครับทุกคน
ก็โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ว่าเอิกได้เห็นแล้วความพัฒนาของประเทศไทยพี่น้องเนาะอลังการนี่ดิ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีหยังได้ครับพี่น้องฝากติดตาม EP ต่อไปเด้อครับพี่น้องเนาะโอ้เบื้องนั้นก็เป็นเรือเป็นหยังเดี๋ยวบ่เอิกสิไป ค้นหาอีกเนาะพี่น้องแดงพัฒนาของประเทศไทยเนาะว่าจะเป็นจังไดเนาะคลิปต่อไปเนาะ อยู่ที่เกาะเนาะครับพี่น้องหรือว่าเป็นทะเลเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีขอบคุณที่เข้ามารับมาชมเด้อครับพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันใหม่เด้อ EP หน้า